ไม่ได้พี่
เดี๋ยวเฮ้ยเอามียัดมึงทำอะไรดิ
ก็ได้สิ ฟังหน่อยล่ะ บอกมาสิ
เฮ้ย ลำตัดเนี่ยกำลังติดลมเลยมันร้องไม่หมดท่อนอยู่
อีกแล้วเหรอ
มันร้องเฮ้ยทำไมตุ๊กตามึงหายใจแรงจังวะ
อ๋อตุ๊กตาเหนื่อย
หายมันก่อนลมมันก่อนลมแดกไป
อายุเยอะแล้ว เครื่องไขข้อไม่ดี
จักทำงานหนัก
ตุ๊กตาจ๋าพี่ฉันอยากฟังลำตัดอีกสักท่อนร้องให้พี่ฉันฟังหน่อยนะจ๊ะ
เอาเนื้อแจ๋วแจ๋วเอาเนื้อเก่าเก่าแจ๋วแจ๋วเลยนะ
โอ้แม่นกยุงทอง ลำพองแผ่นหา โอ้แม่นกยุงทอง ลำพองแผ่นหาง จับยอตะแกมาแลแลแลให้แลลาลาลา
เป้พา
โอ้แม่นกยุงทอง
ลำพองแพ้หา โอ้แม่นกยุงทองลำพองแพ้หา จับยอดแกแลแลลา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 
เนี่ยลำตัดจริงๆ
มาพบแม่คุณบุญพาทั้งถูกตาถูกใจ
เฮ้ยเกี้ยวเป็นนะวะ
ทั่วทั้งแคว้นแดนไทย ที่เคยไปทุกที่
เฮ้ยตุ๊กตาเฮ้ย
ทั้งเมืองสิงห์เมืองสันนครสวรรค์ปากน้ำโพ
ตุ๊กตา
โอ้
ท่าสแกหัวตะโกทั้งโรงโมบ้านมี
โอ้
ตัดสุเหร่าก้าวเลี้ยวทั้งต้มเสียวหูกวาง ทั้งบ้านโบสถ์เดิมบางทั้งชุมทางภาชี หญิงอื่นดาดื่นไป
ก็ลำได้นะตุ๊ก
พี่ไม่หมาย หมกมุ่นหน้าไม่โหนกอกไม่นูนเหมือนแม่คุณคนดี
เฮ้ยระวังระวัง
เป้พา
โอ้แม่นกยุงทอง
ลำพองแพ้หา โอ้แม่นกยุงทองลำพองแพ้หา จับยอดแกแลแลลาลาลา
กูเชื่อ
จบ